ผู้ชายที่สอบภาษาอังกฤษได้ศูนย์คะแนน แต่ได้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ในทางกลับกัน วิชาธรรมชาติได้คะแนนสูงสุด นักเรียนที่เก่งมากไปเรียนวิชาภาษารัสเซียอย่างมืออาชีพ ครูบอกให้เขาใช้ภาษารัสเซียเพื่อตอบ ตอบไม่ได้ เพื่อนก็หัวเราะกัน ครูบอกให้ออกจากห้องเรียนแต่เขาขึ้นไปที่กระบาลแล้วใช้ดินสอเพื่อจดชื่อวรรณกรรมคลาสสิกของรัสเซียแล้วทัศนคติจากคนที่ดูหมิ่นก็เปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจากคำดูหมิ่นแล้วก็กลายเป็นคำชื่นชม เขาก็เดินออกไปตรงๆไม่อยากอยู่ในห้องเรียนนี้อีกต่อไป เพราะที่นี่ไม่มีใครมีความสามารถพอจะสอนคนที่หยิ่งยโสเช่นนี้ให้เขาได้ จึงสมัครเป็นติวเตอร์ นอกจากจะมีปรมาจารย์อีกหลายสิบคนเข้าแข่งขันผู้คัดเลือกถามว่าใครได้เกิน สองร้อยสามสิบ คะแนนโดยธรรมชาติ แล้วยกมือขึ้นตัดออกทันที ผู้สัมภาษณ์ถามอีกครั้ง คนที่ผ่าน สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ยกมือขึ้น ตอนนี้มีผู้สัมภาษณ์เพียง สาม คนที่ถามว่าใครมีคะแนนคณิตศาสตร์สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน เห็นมือเพียง เจียวชับเด เท่านั้น แล้วทุกคนก็ได้พากันมองมาที่ เจียวชับเดคิดไม่ถึงว่าเขาจะมีผลการเรียนคณิตศาสตร์ที่ดีเช่นนี้ ปรากฏว่าคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของเขานั้นสมบูรณ์ วิชาธรรมชาติ สองร้อยเก้าสิบหก ความสำเร็จเกือบสมบูรณ์ เขาสอบผ่าน สัมภาษณ์ครั้งนี้ แต่นักเรียนที่เขาติวเตอร์ให้นะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี ทันที่เปิดประตูเข้าไปเขาบอกให้ฉันทำข้อสอบคณิตขั้นสูงให้เสร็จภายในสองชั่วโมงถ้าไม่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนน เขาก็ต้องเก็บของ แต่เขาก็หัวเราะและทำข้อสอบ ถ้าทำคะแนนได้ไม่เต็มที่ภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คุณก็ออกไปได้ นักเรียนอีกคนก็หัวเราะแล้วยื่นให้เขาอีก เขาก็รอหัวเราะเยาะเย้ยเขา เวลาผ่านไปเร็วมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเจียวชับเดย์จะได้รับคะแนนสูงสุดเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสอนให้มากขึ้นแต่เขาหัวเราะและพูดว่ามันเป็นแค่ความสำเร็จที่ดีใช่ไหม คุณกำลังแซงทำเป็นทำอะไรอยู่ ความสำเร็จของคุณที่อันดับสองจากล่างขึ้นบน ฉันกลัวว่าจะถอยหลังยากกว่าก้าวห้นประโยคนี้สะกิดความเจ็บปวดของเขาทันที ดังนั้นเขาจึงลงมือทันทีเถียวชับเด ใครเอาชนะ ใครจะคิดว่าความสามารถในการสร้างศิลปการต่อสู้จะปราบปรามเขา ในที่สุดนักเรียนคนนี้ก็ยอมจำนนในปัจจุบัน นายน้อยใส่นาฬิการาคาแพงไปพบพ่อแม่ของแฟนสาวแต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากครอบครัวของหญิงสาวว่ายากจนและบอกว่าเขาเป็นเหมือนนักการตลาด เขาอยากเป็นกระรอกและอยากกินเนื้อหงส์แต่ก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ ตื่นตระหนก แต่ให้เต้าหู้ชิ้นหนึ่งกับแฟนสาวและพูดคุยเกี่ยวกับฉันและความรักของหงลี่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่เกี่ยวกับคนอื่นไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเรื่องนี้ไม่กลัวครอบครัวแฟนสาวของเขาแม่ของหงลี่มาคุยคนเดียวด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกว่าดูถูกคนจนอย่างเขา เธอยังบอกอีกว่าลูกสาวของเธอมีเศรษฐีคนหนึ่งที่พ่ายแพ้และบอกให้เขาไปจากลูกสาวของเขา แต่เขาไม่มีความรู้สึกที่เอาแต่ใจตัวเอง แต่เอกตอบด้วยหน้าตาฉูดฉาดแต่บางครั้งก็สกปรกมาก สูบบุหรี่ เข้าบาร์ จับปลามากมาย ใช้ชีวิตจอมปลอมหลายแง่มุม พูดจาอ่อนหวาน พูดน้อย คราวนั้นอย่าตระหนก ไม่ต้องมาพูดไร้สาระ เจียวชับเดยังกล่าวว่าอนาคตจะสร้างเรื่องราวนั้นจะได้ผลอย่างแน่นอน พูดจบก็จากไปโดยไม่หันกลับมานั่งอยู่ในรถอย่างเศร้าโศกคนขับคนนี้ไม่ธรรมดา แค่มองก็รู้ว่านาฬิกาบนมือของเขามีราคาของมัน เป็นของปลอม ปรากฏว่าพ่อของเขาเป็นหัวหน้าของบริษัทที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับพ่อของเขา เจียว ชับเด จึงไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียวจากพ่อของเขา ตอนนี้เขายากจนมากจริงๆหลังจากนั้นไม่นานหงลี่ถูกพ่อแม่บังคับให้ไปเรียนต่อต่างประเทศพวกเขาสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันสี่ปีหลังจากสำเร็จการศึกษาหลังจากนั้นเขาก็ส่งแฟนสาวไปด้วยความคิดถึงคืนนั้นเมื่อเขาเมาครอบครัวทนไม่ได้เขาก็เลยโยนเจียวชับเดออกไปนอกประตูเขาเสียใจมากเหมือนหัวใจถูกกรีดด้วยมีดจู่ๆวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าแฟนสาวของเขากลับมาแล้วดังนั้นเขาหยิบช่อดอกไม้สดมาเอาเธอแต่เห็นแฟนสาวจับมือคนอื่นคราวนี้พวกเขามองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรเจียวชับเดวางดอกไม้สดลงพื้นเวลานี้ครอบครัวหงลี่ก็มาถึงเช่นกันไปเยาะเย้ยเขามาตั้งนานแต่ก็ยังยากจนไม่อยากพูดอะไรมากหันหลังเดินจากไปคราวนี้คุณยายเจียวชับเดมาถึงอีกแล้วใครคือผู้ใหญ่ของตระกูลวูดออกมานี่ให้ฉันทีเมื่อฉันพบคุณฉันคิดว่าครอบครัวของคุณอยู่ไกลแสนไกลดวงตาของคุณก็แหงนมองท้องฟ้าในเวลานี้พ่อของเจียวชับเดก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยเร็วๆนี้เอกสารเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านของคุณก็ปรากฏขึ้นด้านบนโต๊ะผมอยู่ตรงนั้นแล้วต้องเปิดตาอ่านดูไม่เจอใครที่มีเงินเลยเสียเวลาสมาชิกในครอบครัวของหงลี่ถูกบอกให้หุบปากเจียวชับเดคือลูกชายเจ้าของบริษัทเจียวทำคิมปีนั้นคนจนหายตัวไปแปดปีจู่ๆก็กลับมาที่หมู่บ้านเพื่อเปลี่ยนผิวเป็นประธานบริษัทคิมไฮสิ่งแรกที่เขากลับมาคือจัดการกับคนเลวของหมู่บ้านสามีคุณต้องการเงินไหมวันนี้คุณอยากได้เท่าไหร่ฉันจะเลี้ยงคุณให้เต็มโต๊ะและบอกทุกคนในหมู่บ้านให้มารับ ตั้งแต่สามขวบและต่ำกว่ารับสามล้านครึ่งตั้งแต่สามขวบขึ้นไปเจ็ดล้านตั้งแต่หกขวบขึ้นไปสิบเจ็ดล้านครึ่งแม้แต่คนงี่เง่าในหมู่บ้านก็รับเงินคนในหมู่บ้านก็รีบวิ่งเข้ามาทำลายรังเหมือนรังผึ้งแตกเขาก็กลายเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในหมู่บ้านอย่างรวดเร็วเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาเห็นว่าเขามีลูกชายอีกคน
คนก็โดนโกงเยอะแยะเลยก็ทักมาถามผมคนเดียวว่าพี่ครับ ตอนนี้พี่เล่นอยู่ที่ไหนครับผมโดนโกงมากผมก็ตอบเลยว่าตอนนี้ผมเล่นที่ จี พี ดี Vegas หนึ่ง ดอท คอม นะครับผมไม่อยากให้ใครโดนโกงที่นี่คือที่ที่เงินชัวร์แต่คนที่ไม่เคยเล่นการพนันอย่าเสือกเข้ามาเล่นนะเพราะ จี พี ดี Vegas ดอท คอม แต่ผมไม่สนับสนุนให้เด็กเล่นการพนัน
คุณยายบอกว่านี่คือลูกชายของเขา เขากำลังเล่นกับเขา เขาดูไม่เหมือนลูกของตระกูลเจียวเลย มีเพียงเขาเท่านั้นที่ดูเหมือนตระกูลเจียว พ่อของเขาโกรธและบังคับเจียวทำคิมให้คุกเข่า เอาแส้หวายฟาดเขาแรงมากเพราะในช่วงแปดปีนี้ที่เขาหายตัวไป ทุกคนในหมู่บ้านบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อแล้วก็ยังพูดถึงภรรยาของเขาอีกด้วย เขาบังคับลูกชายให้เข้ามาใกล้ เอาเงินกองหนึ่งไปบอกลูกชายของเขา เพื่อให้เรียนแบบเขา สิบปีต่อมาเขาอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพของเขาโดยเพิ่งใช้เงิน หนึ่งพันล้านเจ็ดร้อยล้านเหรียญสหรัฐเพื่อซื้อบริษัทรถยนต์ในต่างประเทศแต่บริษัทมีคนทรยศนั่นคือลูกสาวบุญธรรมในปีนั้นเจียวทำคิมรับเลี้ยงเก๋บงเท้า ตอนนี้เธอกำลังนั่งอยู่ที่คู่แข่งพยายามโค่นล้มเจียวทำคิมแบ่งปันทรัพย์สินที่รัฐเป็นเจ้าของจำนวนมาก สามปีต่อมาพบหลักฐานเพียงพอที่จะนำเจียวทำคิมเข้าคุกได้สำเร็จลูกชายของเจียวทำคิมกำลังเตรียมที่จะไปช่วยพ่อของเขาในขณะนี้เขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่ายายของเขาเสียชีวิตแล้วเจียวชับเด รู้สึกได้ทันทีว่าฟ้ากำลังถล่มในงานศพของคุณยาย ผู้เข้าแข่งขันหลายคนยังมาแซงทำเป็นออกมาแซงทำเป็นคุกเข่ากราบทูลแต่จริงๆแล้วมาแข่งขันสำหรับตำแหน่งประธานของคิมไห่สมาชิกครอบครัวเจียวอย่างโกรธแค้นก็รีบเตะเขาในเวลานี้ผู้ทรยศเก๋บงเท้าก็มาถึงขู่ว่าคู่แข่งคนอื่นจะออกไปถ้าไม่เขาจะหยุดให้ความร่วมมือแล้วพยายามต่อสู้กับเขาเธอเป็นคนที่ทำร้ายเจียวทำคิมให้จำคุกเจียวชับเดเพื่อพาเธอออกจากที่นี่ทุกคนที่นี่ฟังให้ชัดเจนสมาชิกในครอบครัวฟังที่นี่คนทรยศในบ้านฟังด้วยนะตระกูลเจียวของเรายังคงมีคนหวังว่าทุกคนจะจำชื่อฉันได้ฉันชื่อเจียวชับเดในเวลานี้เจียวชับเดมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแก้แค้นต้องเอาชนะศัตรูอย่างแน่นอน